อยากก้มหน้าห้องเพลงเลยมื้อนี้ แบบว่าบ่เบิ่งไผ ก้มหน้าแบบ สบายต่อไปสิเบิ่งบ่เบิ่ง อ่ะ ครับขอบคุณครับ
อ๋อบาลูกเกต โอ้ อ่ะ ผู้บ่าวขอมากก็จัดไปนะครับผู้บ่าวลูกติดอ่ะ ผลงานเพลงนี้
โปรไฟล์อายมันบ่ดี เป็นคนเคยมี อดีตก็ย้อนว่าคนดี คิดว่าเขาสิแม่ เจ้าสิรังเกียจอายบ่ ล่ะน้องมือนี้สิขอเว้าเป็นแฟน ว่าอายนั้นเคยมีแฟนมีลูกมาแล้วผู้หนึ่ง อย่าเพิ่งคิดไปเองเด้อล่ะที่ผ่านมาบ่แม่นอายสัวแนวพอเป็นคนขี้ตัวชีวิตเลยเป็น จังสีเมียเก่าของอาย ไปเหลือแต่ลูกไปให้เลี้ยงตอนนี้ เจ้าสิรับได้บ่คนดีก่อนอายมีภาระติดตัว เจ้าสิรับอายได้ไหม สิว่าจังได้น้อง ก็อยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแม่คือหมู่เขาแต่คำว่าพอมันแขกของสุดปากยาเจ้าที่รังเกียจนอนนางผู้บ่าวบ่ห่าง ลูกดีคือ อายเป็นบ่าวลูก ชีวิต เจ้าสิรับอายได้ไหม สิว่าจังได้น้อง ก็อยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแม่คือหมู่เขาแต่คำว่าพอมันแขนของสุปากยาเจ้าสิรังเกียจบ่ นะผู้บ่าวบ่ห่าง ลูกดีคืออาย หากบ่รังเกียจอายเด้อนะถ้าบ่ถือว่าอายนั้นมา อายกสิพา เจ้าสร้างเจ้า เป็น โอ้ บุญ